มื้อนี้มีเมนู กินตำบักม่วงคือเก่าแหละพี่น้อง ไป นี่แล้ว เอ้ย สวัสดีครับ เที่ยวก่อนพี่น้องบอกว่า โอ้ คือขาวไอ้แฟะ ที่จริงแล้วมันบ่ขาวเลยพี่น้อง บักพริกเด้นี่ <laughs> มีบักพริก มื้อนี้สิกินตำบักม่วงอีกเทื่อหนึ่ง มื้อนั้นกินแซ่บอีหลี มีผักดอก มีบักเขือมื้อนี้ ได้บักเขือกับชะอม มีชะอมกับบักเขือ ก็เลยสิกินอีก มักหลายแซ่บ มื้อนั้นแซ่บคัก เบิ่ง สิเผ็ดบ่เผ็ด มื้อนี้ลองเบิ่ง เผ็ดบ่ นะ แซ่บอยู่ แซ่บอีหลี ส้มพร้อม <laughs> แซ่บพร้อม ส้มพร้อม อีกจักคำ อีกคำ นะ ยอดผักขาว ยอดใหญ่ๆ มดแดงก็มี แซ่บคัก แซ่บคัก มาเลย เอาอีกคำก่อนนะ คำใหญ่ๆ แซ่บอ่ะ ยอดไม่อวบอีหลี เนาะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ เฮ้ยละ กินก่อน